มหันตภัยร้ายทั้งไต้ฝุ่นแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์ที่ต้นเหตุมาจากสัตว์ประหลาดในตำนานซึ่งมนุษย์เป็นผู้สร้างในก็อดซิลล่าหรือความพยายามเอาตัวรอดของมนุษย์ที่เหลืออยู่ หลังไม่สามารถหยุดยั้งวิกฤตโลกร้อนใน Snowpiercer คือสองภาพยนตร์แนว Cli-fi ที่เข้าฉายในช่วงซัมเมอร์ของสหรัฐอเมริกา สะท้อนความวิตกของชาวอเมริกันที่ต้องเผชิญปัญหาสิ่งแวดล้อม
Action when he shows up.
โดยโทมัสทูผู้
Uh, we build to it, and there's a mystery in the beginning of the movie.
อำนวยการสร้างภาพยนตร์ก็อดซิลล่าเวอร์ชันล่าสุด ได้ให้สัมภาษณ์กับ
Um,
นิตยสารไทม์ว่าอยากให้
and I think the emotion that you feel and, and sitting and watching it with audiences, they seem to have,
ภาพยนตร์เรื่องนี้ส่งแรง กระเพื่อมให้คนทั่วโลก ได้ ตระหนัก ถึงปัญหาภูมิอากาศ ที่เปลี่ยนแปลง
like there's a real power when he shows up on screen.
ไปรวมถึงปัญหาโลกร้อนที่เกิดจากน้ำมือ มนุษย์
And, uh, and also the way
ปกติแล้วการพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่ไม่น่าไม่น่าสนใจหรือว่าน่าเบื่อบางทีก็ดูไกลตัวทั้งที่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะแล้วแต่ว่าการที่พอเราดัดมาเป็นหนังอย่างที่เรียกว่า Cli-fi อะไรเงี้ยครับเป็นไซไฟที่มีเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่ด้วย มันก็ดูแบบ ทำให้มันดูน่าสนใจขึ้นทำให้ดูว่ามีมีเรื่องน่าตื่นเต้นสมเป็นหนังมากขึ้น แต่ว่าอย่างน้อยแต่ก็ยังมีแทรกเกร็ดเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่ด้วยครับ
คนอาจจะเริ่มหวาดกลัวธรรมชาติ แล้วก็เราต้องยอมรับว่าในช่วง สิบ ปีหลังเนี่ยมันมีเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่มันมันมันยิ่งใหญ่มากอะฮะในแง่หนึ่งคนชอบดูหนังแนว disaster อยู่แล้วหายนะใช่ไหมแล้วยิ่งเป็นหายนะที่ ที่ใกล้ตัวคนแล้วก็ยิ่งเป็นหายนะที่โดยนัยยะแล้วเนี่ยพูดถึง ถึง ความผิดพลาดที่มนุษย์เป็นคนทำเองเนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมัน มันสะท้อนผลกระทบได้ได้รุนแรงกว่าก็เลยอาจจะกลายเป็นเหตุผลว่าทำไมทำไมหนังแนวนี้ถึงถูกสร้างเยอะ
แม้ในไทยจะยังไม่มีการสร้างภาพยนตร์ Cli-fi มากนัก แต่ที่ผ่านมาก็มีการนำภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจริง มาถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็นเหตุวาตภัยครั้งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนในจังหวัดนครศรีธรรมราช ในตะลุมพุก มหาวาตภัยล้างแผ่นดิน และ สองพันยี่สิบสอง สึนามิวันโลกสังหาร ที่ได้แรงบันดาลใจจากเหตุการณ์สึนามิในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รวมถึงการนำเสนอปัญหาโลกร้อนในรูปแบบภาพยนตร์แอนิเมชันใน Echo จิ๋วก้องโลก ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จนัก ด้วยเทคนิคการนำเสนอที่ไม่ดึงดูดคนดู และเนื้อหาที่ไม่แปลกใหม่
ของเราเนี่ยอาจจะพยายามสื่อสารตรงเกินไปด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะคือคือความพยายามที่เราจะต้องสื่อสารตรงๆบางทีคนอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ่อเนื้อหามันก็ไม่ได้ มันก็มันก็ดูเชยถ้าเทียบกับกับเอ่อเมืองนอกอย่างที่ผมบอกนักทำหนังพยายามพูดถึงสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ คือเราจะทำยังไงกับคนรอบข้างของเราเราจะทำยังไงกับโมเมนต์ที่เรา เราเอ่อจะต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงขอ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 งภาวะของโลกเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างซึ่งผมว่าประเด็นพวกนี้เป็นประเด็นที่ คนจะเข้าถึงได้ง่ายกว่าใช่ไหมครับ
จริงๆเนี่ยสถานการณ์โลกร้อนเนี่ยมันควรจะ ถ่ายทอดเยอะเพราะว่ามันเป็นผลกระทบทั้งโลกมันไม่ใช่ผลกระทบจุดใดจุดหนึ่ง ถ้าคนทั้งหมดได้รับรู้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะป้องกันได้หรือว่าแก้ไขได้แล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมตรงนั้นเนี่ยคิดว่าเป็นตัวช่วยได้เยอะมากมากกว่าการที่จะให้หน่วยงานรัฐหรืออะไรออกมาลุกขึ้นมากำหนดมาตรการต่างๆด้วยซ้ำไปถ้าแบบทุกคนตระหนักกับเรื่องนี้
ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ปรากฏในภาพยนตร์ Cli-fi นอกจากจะช่วยให้เข้าใจปัญหาภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันได้ง่ายขึ้น ยังกระตุ้นเตือนให้คนทั้งโลกหาทางหลีกเลี่ยงหายนะที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โดยเริ่มเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองและทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
The storm is just gonna get worse. What should we do?